วันนี้หนุ่มไปสมัครสสเขตเลือกตั้ง ยี่สิบแปด พรรคเพื่อไทย จับได้เบอร์สิบครับ วันนี้มาขอพรจากพ่อครับ
ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง ที่ ล่วงลับไปแล้วให้ดวงวิญญาณ รวบรวมกันมาช่วยหนุ่มครั้งนี้ให้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองต่อไปก็มีโอกาสเป็นรัฐมนตรี
นะครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ อย่าให้พ่อประทับตาแบบคราวที่แล้ว แม่ประทับตามาแล้ว จะได้เฮงๆเอาข้างนี้ดีกว่า ครับพ่อเอายกแขนนิดนึงนะ อ่าชนะแล้วชนะแล้ว พ่อเหลือประทับตาแม่แป้นประทับตาชนะแล้ว หอมหน่อยครับพ่อ วันนี้จะมาขอพร อาจารย์แม่นะครับ หนุ่มไปสมัครสสเขตเลือกตั้ง ยี่สิบแปด แล้วได้เบอร์สิบแม่เบอร์สิบพรรคเพื่อไทย
คุณ เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเนี่ย
number one เลยครับ เบอร์ชนะครับ
เบอร์ชนะ
ก็เอาพวงมาลัยมากราบแม่ขอพรแม่ครับ
จ้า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  ขอให้หนุ่มนะ คิดใดคิดสิ่งใดทำสิ่งใด จะอะไรก็แล้วแต่นึกอะไรขอให้ได้ทุกอย่าง
ครับขอได้ชนะรับชัยชนะครับ
ไม่มีอุปสรรค เอ่อไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นเลยนะลูกนะโอเคนะ
ครับแม่ ครับเอาแม่ประทับตาหน่อยประทับตาแล้วชนะแน่มา
โอ้ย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 
ประทับตาหน่อยยกขามา
โอ้ย เอาโอ้ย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 โอ้จ้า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 
ครับ อ่า
แล้วแล้ววันนี้ไปเบอร์ตัวเนี้ยเหรอ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วย
เหรอเอาเอาแจ็คเก็ตทับเหรอ
เดี๋ยวไปหาพ่อด้วย อืม
อืมจ้ะ
แบเบอร์ชนะ
เก่งลูกเก่ง